สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องน้องนุ้ย Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เพื่อนมาฝากกันค่ะ เป็นการบำรุงบอนสีนะคะ ทำยังไงให้ต้นบอนสีของเราแตกกอเป็นพุ่มใหญ่พุ่มสวยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใบเขียวใบงามใบใหญ่มากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ ทั้งรากลำต้นแล้วก็ใบของต้นบอนสีด้วยค่ะ ส่วนผสมที่นุ้ยใช้นะคะ ของนุ้ยก็จะมีน้ำเปล่า ห้า ลิตรนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ในตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการตรึงไนโตรเจนในดินค่ะเพื่อนๆ เพิ่มไนโตรเจนให้กับต้นบอนสีของเรา เร่งการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ทำให้รากต้นบอนสีนะคะ แข็งแรงแล้วก็หาอาหารได้ดีอีกด้วยค่ะ ในตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะเพื่อนนุ้ยทำไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปดูกันนะ เดี๋ยวยังไงนะคะ นุ้ยก็จะแปะลิงก์ลงไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปทำแล้วก็ไปดูกันได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ในตัวของเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะคะ ก็จะมีวิตามิน บี สาม ห้า หก แล้วก็ สิบสอง นะคะ ช่วยทำให้ลำต้นแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นผงชูรสค่ะ ในตัวของผงชูรสนี่นะคะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในผงชูรสนี้ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ช่วยในการเร่งราก แตกกอ แตกหน่อมาเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อน ส่วนผสมที่นุ้ยใช้นะคะ นุ้ยก็จะใช้ตัวจุลินทรีย์นี่นะคะ ประมาณ สี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน ผสมลงไปนะในน้ำ ห้า ลิตรค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ นุ้ยจะใส่ประมาณหนึ่งฝานะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะเพื่อนๆ นุ้ยจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะก็ทำการคนให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ เราไปรดต้นบอนสีของเราเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆที่นุ้ยปลูกไว้นะคะ ก็จะเป็นกวนอิมค่ะ สีขาวนวลแบบนี้เลยนะคะเพื่อน แตกกอแตกหน่อมาเยอะมากๆเลยนะคะ ใบของเขาเนี่ยค่ะ แข็งแรงและงามมากๆเลยนะคะเพื่อน ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ นุ้ยก็จะใช้นี่นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมกับ ผงชูรสแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เทลงไปเลยค่ะ บำรุงเขาแบบนี้นะคะ นุ้ยจะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ สูตรที่นุ้ยใช้นะคะ นุ้ยก็จะใช้บำรุงเนี่ยอาทิตย์ละครั้งนะคะ สีขาวนวลมากๆเลยนะคะเพื่อน ลำต้นแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ต้นกวนอิมนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นนกกระทาค่ะ เขาเริ่มเจริญเติบโตแล้วก็แตกหน่อแตกกอมาเยอะมากๆค่ะ รดไปเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวค่ะเพื่อน สมาชิกใหม่นะคะ มาอีกแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะเขาก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ ส่วนกระถางนี้ค่ะก็จะเป็นกวนอิมค่ะ สังเกตใบนะคะเพื่อนใบใหญ่มากๆ สีขาวนวลนะคะ สีขาวบริสุทธิ์ค่ะ กระถางนี้ สวยมากๆค่ะ ใบใหญ่ ใบจนคุมกระถางแล้วนะคะเพื่อนๆ บำรุงสูตรนี้นะคะได้ผลจริงๆค่ะ เอาละค่ะ รดเลยค่ะเพื่อนๆ รดให้ชุ่มเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ คลิปนี้นุ้ยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องน้องนุ้ย Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ